อ่ะนะครับวันนี้นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกรักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะมานะครับสอนอธิบายเกี่ยวกับ แบบฝึกของห้องห้องเรียนต้นแบบนะครับคือฝึกบัณฑิตให้เป็นนักปราชญ์ นะครับวันนี้นะครับครูจะมาฝึกด้วยกันนะครับสองหัวข้อนะครับ ในสองหัวข้อนั้นหัวข้อที่หนึ่งนะครับหัวข้อที่หนึ่ง อยู่ในข้อที่สามของแบบฝึกห้องเรียนต้นแบบก็คือการกล่าวปฏิสันถารทำความเคารพครู นะครับแล้วก็หัวข้อที่สองนะครับอยู่ใน แบบฝึกที่ห้านะครับ ของ ห้องเรียนต้นแบบก็คือการนั่งสมาธิ วันนี้เดี๋ยวครูจะขออธิบาย เกี่ยวกับบทฝึกนะครับ การกล่าวทำความเคารพปฏิสันถารครูก่อนนะครับอย่างแรกเลย นะครับจุดประสงค์นะครับก็คือการ คิดการพัฒนานะครับการปฏิบัติผ่าน ของการ เคารพ ปฏิสันถารครูนะครับต่อไปข้อที่สองนะครับเพื่อฝึกให้นักเรียนนั้นมีจิตสำนึกนะครับ ต่อ คุณครู นะครับ ต่อมานะครับ ขั้นแรกเราก็จะต้อง มีสติ มีสติ การมีสตินั้นก็คือการ ทำให้เรานั้น นะครับผิดพลาดน้อยก็คือความไม่ประมาทนั่นเอง นะครับคือการรู้ตัวว่าตัวเองนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ต่อไปคือขั้นสังเกต นะครับสังเกตก็คือการอะไร การมองด้วยดวงตาถูกไหมฮะ แล้วก็อะไรครับ หูคือการอะไรครับ
ฟัง
ได้ยินก็คือการฟังนั่นเองแล้วก็จมูกได้อะไร
ได้กินครับ
อ่าได้กลิ่นนะตอบดังๆนะลูกนะอ่าได้กลิ่นแล้วก็ นะครับกายเรามือเท้าอะไรพวกนี้ คือการสัมผัสถูกไหมครับคือการสัมผัสนะ ทีนี้พอ อธิบายเกี่ยวกับการสังเกตไปแล้วต่อไปนะครับต่อไปก็คือการ หลักธรรมนะครับคือการนำหลักธรรมก็คือหลักธรรมที่สอดคล้องนั้นก็คือทางพุทธศาสนาก็คือทิศหก ทิศหกจะอยู่ในข้อที่ ที่เอ่ยว่าหน้าที่สิทธิ์ที่มีต่อคุณครูนะครับจะต้องเป็นอย่างไรก็คือการ กล่าวความเคารพนั่นเอง คล้องจองกับข้อนี้นะครับแล้วก็ข้อหลักธรรมต่อไป ก็คือมงคลชีวิตนะครับก็คือ ในหัวข้อที่ว่าการทำความเคารพนะครับต่อไป นะครับหลักธรรมเบญจศีลนะครับศีลห้าของเราก็คือข้อที่สี่ก็คือ นะครับการไม่พูดโกหกการไม่พูดเท็จนั่นเองก็คือพูดความจริงนะครับ พูดยังไงต้องทำอย่างนั้นอย่างเช่นนะครับนักเรียนทำความเคารพครูนักเรียนก็ต้องทำความเคารพครูด้วยความจริงใจนะครับไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำนะครับนะ อันนี้คือหลักธรรมต่อไปหลักทางวิชาการ นะครับหลักทางวิชาการก็คือหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลยนักเรียนจะต้องเตรียมความพร้อม ต่อการทำความเคารพครูนะครับ ต่อมาข้อที่สองนะครับนักเรียนก็ต้องอะไรครับต้อง นะครับมองใช่ไหมฮะ มองนะครับแล้วก็ยิ้มพูดแล้วก็อะไรครับ
ไหว
ไหว้ นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนักเรียนก็ต้องมีอิริยาบถที่สุภาพเรียบร้อยอ่อนหวานนะครับ นะ เป็นเด็กดีที่น่ารัก อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับนะคุณครู นะครับก็ขออธิบายพอสังเขปนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาครับฝึกกันเลยนะครับฝึกกันเลย ฝึกกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวครูจะมายืนตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนั้นนะครับหัวหน้าห้องนะครับเป็นผู้นำเนาะไหนหัวหน้าห้องคนไหนคนนี้นะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวจะนะหัวหน้าห้องเป็นผู้นำ เริ่มเลยนะครับ
เพื่อนๆเตรียมทำความเคารพคุณครูครับ ใจ เก้าอี้ หลัง มือ เท้า เพื่อนๆเตรียมทำความเคารพคุณครูครับ นิ่ง โน้ม ลุก นิ่ง พนมมือ สวัสดีครับคุณครู หนูเคารพคุณครูครับ เพราะคุณครู ให้ความรู้ และนิสัยดีแก่หนู หนูจะตั้งใจเรียนครับ
อ่ะ ครูก็นะครับขอสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคน นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับครูก็ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนเลยนะครับที่ทำการนะครับกล่าวทำความเคารพปฏิสันถารครู ด้วยความพร้อมเพรียงกันและเรียบร้อยมากนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ขอบคุณครับเชิญนั่งได้
ขอบคุณครับคุณครู นิ่ง ย่อ นั่ง นิ่ง ผมขออนุญาตกลับไปนั่งที่ครับ
นะครับครูก็ต้องขอขอบใจนะครับหัวหน้าห้องนะครับที่มาเป็นตัวแทนและมาเป็นผู้นำในการกล่าวทำความเคารพปฏิสันถารครูนะครับเชิญเชิญกลับที่ได้ครับลูก
ขอบคุณครับคุณครู
อ่ะนะครับอันนี้คือการกล่าวทำความเคารพปฏิสันถารครูนะครับก็คือแบบฝึก ในทั้งหมดหกข้ออันนี้คือข้อที่สามนะครับได้ผ่านไปแล้วนะครับ เนาะต่อไปจะเป็นข้อที่ห้านะครับก็คือการ นั่งสมาธิ นะครับอ่าข้อที่หกนะครับข้อที่หก นะข้อที่หกนะข้อที่หกคือการฝึกนั่งสมาธิ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูขออธิบายก่อนนะครับคือจุดประสงค์ของการนั่งสมาธิก็คือการฝึกความคิดการไปพัฒนา ในการ ใช้สติ ก็คือเราจะต้อง มีสติในการดำเนินชีวิตใช่ไหมครับเราจะต้อง นะครับฝึกโดยการทำสมาธินะครับในข้อที่สองก็คือ การฝึกให้มีนิสัยนะครับการฝึกให้นักเรียนนั้นมีอุปนิสัย รักในการทำสมาธิ นะครับเนาะทีนี้อะไรล่ะก่อนจะทำอะไรเนี่ยเราจะต้องมีอะไรก่อนเลย
สติครับ
มีสตินะครับมีสติสติคือการ รู้ตัวรู้ตัวว่าตัวเองนั้นกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับคือรู้นะครับไม่ใช่ไม่รู้นะ ถ้าไม่รู้ตัวเนี่ย เราจะยุ่งแล้วนะครับดังนั้นเราต้องสติ เราทำอะไรก็ผิดพลาดน้อยใช่ไหมเพราะเราดำรงอยู่ในความไม่ปะอะไร
ประมา
ไม่ประมาทนะครับทีนี้
ท
มาถึงขั้นสังเกต ขั้นสังเกตก็คืออะไรครับ ดวงตาของเราจะต้อง มองนะครับจมูกได้รับ
กิน
หู ได้ยินนะครับ แล้วก็กาย ก็คือตัวเรา ได้รับการสัมผัสนะครับนั่นคือการสังเกตนะครับ ทีนี้นะครับขั้นต่อไปก็คือนะครับขั้นหลักธรรมหลักธรรมเกี่ยวกับการสมาธิก็คือการ ไตรสิกขานะครับของทางพุทธศาสนา นะครับสิกขาก็คือนะครับคือสมาธิคือจิตอันนิ่งของเราถ้าเรามีจิตนิ่งสมาธิดี นะครับจะได้ยินคำนี้นะครับนักเรียนนักเรียนต้องเคยได้ยินแน่นอนก็คือว่า สติมาปัญญาเกิด นะครับเนาะดังนั้นเราจะต้องมีสติ เพื่อมีปัญญา แต่เราก็ต้องมีสมาธิด้วยสติแล้วก็ต้องมาสมาธิ อันนี้คือสำคัญมากนะครับ อันนี้คือ หลักของไตรสิกขาทางพุทธศาสนาแล้วก็มงคลชีวิตอยู่ในข้อเดียวกับข้อปฏิสันถารความเคารพครูเหมือนกันคือการทำความเคารพเคารพยังไงก็คือการทำความเคารพ ในสมาธิของตนเองก็คือเราจะต้องมีความเคารพในการที่เราทำสมาธิ นะครับถ้าเราไม่เคารพคือเราไม่ตั้งใจทำสมาธิ จิตใจวอกแวกนั่นคือการเราไม่เคารพต่อ การทำสมาธิของตนเองแล้วนะครับเนาะฉะนั้นเราต้องมีข้อนี้ นะครับมงคลชีวิตคือข้อทำความเคารพ นะครับ ต่อไปหลักวิชาการ นะครับหลักธรรมทางพุทธศาสนาไปแล้วต่อไปหลักวิชาการก็คือการทำสมาธินั้นนักเรียนต้องอะไรครับ หน้าตรงคอตรงหลังตรงถูกไหมฮะตัวตรงแต่ก็ต้องไม่เกร็งจนเกินไปผ่อนคลายตามสบายเท้าชิด อ่านิดหน่อยนะครับนะตามสบายนิดหนึ่งนะแต่ไม่ใช่สบายเกินไปเนาะนะนะครับอ่ะอันนี้คือหลักวิชาการ นะ ทีนี้เดี๋ยวขั้นเตรียมนะครับผมขออธิบายนิดๆนะครับ ก่อนเราจะสมาธิเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีสติแล้วอ่ะอันนี้ย้อนมานิดนึงนะอธิบายนิดนึงทีนี้ พอมีสติปุ๊บ <coughs> เราก็ต้องดูซิว่าสิ่งรอบข้างที่เรานั่งอยู่เนี่ย นะครับเราจะนั่งสมาธิลงไปเนี่ย มันอันตรายไหมมันมี สิ่งสกปรกไหมนะครับมันนั่งได้ตรงได้ไหมนะครับมีสิ่งกีดขวางอะไรไหม นะครับเราก็ต้องใช้ความคิดตรงนี้พิจารณาว่าเราจะนั่งได้ไหม นะครับอ่าอันนี้หนึ่งเรื่องนะครับแล้วต่อไปการนั่งสมาธินั้น นั่งด้วยกันสองแบบ นะครับก็คือแบบนั่งราบกับพื้นคือขัดสมาธินะครับ แล้วก็มือขวารับทับมือซ้ายนะครับถ้านั่งกับพื้นนะครับก็คือการขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายอยู่ที่หน้าตักของตนเองนะครับหลังตึงหน้าตรงนะครับแต่วันนี้เราจะมาทำ สมาธิในการนั่งเก้าอี้นะครับถ้านั่งเก้าอี้ก็คือ หลังตึงหน้าตรงคอตรงนะครับเนาะแล้วก็ มือประสานกันวางทับกันมือขวาทับมือซ้ายไว้ที่หน้าตักของตนเอง แล้วก็ หลับตา นึกถึง ดวงจันทร์ที่กำลังส่องสว่างอยู่กลางท้องนะครับอ้าวไม่ไม่มัวช้าแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนั้นนะครับฝึกปฏิบัติเลยแล้วกันนะครับขั้นปฏิบัติเนาะ ขั้นปฏิบัตินะ ขั้นการปฏิบัติสมาธินะครับ พอเรา รู้แล้วว่าเราจะนั่งตรงนี้เรา นะครับ สมาธิเนี่ย เราจะต้อง เตรียมตัวให้เรียบร้อย นะจิตใจต้องนิ่งเริ่มนิ่งแล้ว นะครับแล้วก็ นะครับให้นักเรียนนั้นนะครับ พนมมือขึ้นมา พนมมือขึ้นมานะครับพนมมือขึ้นมาเป็นดอกบัวตูมนะครับ เราจะสวดมนต์ สวดมนต์ก็คือตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวพร้อมๆกันเลยนะอ่ะเริ่มเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะแล้วก็พอหลับพอนั่งนะโมเสร็จก็หลับตา หลับตาเบาๆมือประสานไว้ที่หน้าผากนะครับ สูดลมหายใจเข้าออก สามถึงห้า ครั้งลึกๆนะครับแล้วก็นึกถึงดวงจันทร์ที่ กำลังส่องสว่างอยู่กลางท้องของเรา เนาะ ตาเบาๆตามลมหายใจเข้าออกนะครับ เยี่ยมมากเลย อ่ะนะครับเดี๋ยวนักเรียนค่อยๆลืมตาลืมตานะครับค่อยๆคลายอิริยาบถ ค่อยๆผ่อนมือออกนะครับเนาะ เนาะ เดี๋ยวเรามาแผ่เมตตาพร้อมกันคือเราสมาทำสมาธิแล้วก็เหมือนเราทำบุญนะครับเราก็ต้องแผ่เมตตาให้กับ สรรพสัตว์นะครับเนาะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยแผ่เมตตานะพร้อมๆกันเนาะอ่ะเริ่มเลย สัพเพสัตตาเริ่มเลย
สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อัพยาปัชชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี
อัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขก สุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
เนาะทุกคนก็ได้ แผ่เมตตาแล้วนะครับก็เราก็ได้บุญแล้วนะครับอันนี้คือจบบทฝึกนะครับของการนั่งสมาธิในบทที่หกของ ห้องเรียนต้นแบบนะครับอ่ะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับเยี่ยมมาก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู